พื้นฐานพระอภิธรรม ตอนที่ สิบเอ็ด ที่สำนักงานมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยค่ะเป็นที่ตั้งของความยึดถือใช่ไหมคะ เป็นอุปาทานขันธ์หรือเปล่า เป็นอุปาทานขันธ์ แต่ใช้คำว่าวิญญาณก็แสดงเห็นว่าจะใช้คำไหนที่ไหนอย่างไรถ้าเรามีความเข้าใจที่ถูกต้องในสภาวะธรรมซึ่งเป็นจิตก็ไม่แปลกว่าจะใช้ชื่ออะไร
ขอกราบเรียนถามอาจารย์ครับผม ยังสงสัยเรื่องจิตกับเจตสิกอยู่ ที่ว่าจิตเป็นใหญ่เป็นประธานเนี่ย จิตก็มีอกุศล เจตสิกก็มีอกุศล แต่เวลาจิตเกิดอกุศลเขาเขาไม่มีกำลังได้ไงต้องอาศัยเจตสิก
เราจะต้องพูดถึงขณะที่มีจิตเกิดขึ้นนะคะจิตเป็นสภาพรู้ต้องมีสิ่งที่ถูกรู้ นามธรรมที่รู้มีสองอย่างค่ะจิตก็รู้เจตสิกก็รู้แต่ว่าจิตเป็นใหญ่เป็นประธานเฉพาะในการรู้แจ้งลักษณะของสิ่งที่ปรากฏ เช่นเสียงเนี่ยนะคะทำไมเรารู้ว่ามีหลายเสียง ก็เพราะเหตุว่าจิตเป็นสภาพที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้ง ลักษณะของเสียงในขณะนั้นแต่ละเสียงจึงรู้ว่าเสียงต่างๆไม่เหมือนกัน แต่สำหรับความรู้สึกซึ่งเป็นเจตสิกไม่ใช่จิตนะคะความรู้สึกเนี่ยเป็นสภาพธรรมะอีกชนิดหนึ่งซึ่งเกิดพร้อมจิต ไม่ว่าจิตจะรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด จะต้องมีความรู้สึกประเภทหนึ่งประเภทใดเกิดร่วมด้วย เช่นขณะที่เห็นจะกล่าวว่าเมื่อเห็นแล้ว ไม่รู้สึกอะไรความจริงมีสภาวธรรมซึ่งเป็นเจตสิกซึ่งชื่อว่าเวทนาเจตสิกเป็นสภาพที่ต้องรู้สึกเกิดและต้องรู้สึกในสิ่งที่ปรากฏซึ่งความรู้สึกนั้นมีต่างกันเป็นห้าอย่างนะคะความรู้สึกที่เป็นสุขหนึ่งความรู้สึกที่เป็นทุกข์หนึ่งสองอย่างนี้หมายความถึงทางกายเช่นเวลาที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะความรู้สึกนั่นเองเกิดขึ้นเป็นสภาพธรรมะ เป็นสังขารธรรม เป็นสังคตธรรมแต่ไม่ใช่จิตความรู้สึกไม่ใช่จิตนะคะแต่ว่าความรู้สึกขณะที่เป็นทุกข์ขณะนั้นเป็นความรู้สึกชนิดหนึ่งซึ่งมีจริงต้องอาศัยกายจึงจะเกิดขึ้นได้ ถ้าไม่มีกายนะคะไม่หิวไม่ปวดไม่เมื่อยไม่เป็นโรคต่างๆทุกขเวทนาเกิดขึ้นไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นความรู้สึกเป็นทุกข์ทางกายหนึ่งความรู้สึกเป็นสุขทางกายหนึ่งอีกสามนะคะเป็นความรู้สึกทางใจเช่นโสมนัสดีใจ โทมนัสเสียใจ อุเบกขาหรืออทุกขมสุขนี่ค่ะหมายความว่าไม่สุขไม่ทุกข์ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะที่จิตเกิดขึ้นจะต้องมีเจตสิกชนิดหนึ่งเกิดร่วมด้วยทุกครั้งแต่ไม่ใช่จิตเพราะจิตไม่ได้รู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์แต่เจตสิกชนิดนั้นเป็นสภาพที่รู้สึกในสิ่งที่จิตกำลังรู้เช่นในเสียงเสียงบางเสียงนี่ไม่ชอบเลยใช่ไหมคะ ขณะที่ไม่ชอบนี่ค่ะความรู้สึกขณะนั้นนะคะเป็นทุมนัสใจที่ไม่ดี ซึ่งรวมแล้วก็เป็นใช้คำว่าโทมนัสเวทนาหมายความว่าเป็นความรู้สึกที่ไม่สบายใจ แม้เพียงเล็กน้อยนะคะน้อยมากเช่นความขุ่นใจ ถ้าเห็นฝุ่นละอองแม้นิดเดียวเราเกิดขุ่นใจนิดเดียวถ้าเห็นมากๆความขุ่นใจของเราก็มากขึ้นเป็นความไม่สบายใจที่มากขึ้นความรู้สึกที่ไม่สบายนั่นนะคะเป็น สภาพธรรมะที่เป็นเจตสิกไม่ใช่จิตเป็นโทมนัสเวทนา เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกใดๆในวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยนะคะก็เกิดขึ้นเพราะจิตเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งอารมณ์ใดเวทนาเจตสิกซึ่งเกิดกับจิตนั้นก็มีความรู้สึกในอารมณ์นั้นต่างๆอาจจะเป็นทุกข์หรือสุขทางกายโสมนัสหรือโทมนัสทางใจและก็ความรู้สึกเฉยๆเช่นขณะนี้ค่ะถ้าถามว่ารู้สึกยังไงคะจะตอบว่ายังไง ตอบได้ไหมคะกรุณาตอบด้วยค่ะขณะนี้รู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกจะเฉยๆนะ
เฉยๆเมื่อไหร่คะ
ก็เป็นถ้าจะรู้เป็นบางขณะนะ
ค่ะธรรมะเนี่ยค่ะจะมีคำตอบไม่สิ้นสุดและจะมีคำถามไม่สิ้นสุดด้วยถ้าถามว่ารู้สึกเฉยๆจะถามต่อไปว่าเมื่อไหร่ ถ้าเป็นความที่เจาะจงนะคะก็เป็นความละเอียดขณะที่เห็น หรือว่าขณะที่ได้ยิน หรือว่าขณะที่ได้กลิ่นหรือว่าขณะที่ลิ้มรสเพราะว่าจิตเนี่ยค่ะจะต้องมีทางรู้อารมณ์หกทาง จิตเป็นสภาพรู้เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้จริงนะคะแต่ว่าถ้าไม่มีตาจักขุประสาทะจิตเห็นเกิดไม่ได้โลกสว่างประกอบด้วยสีสันต่างๆทำให้นึกถึงคนและวัตถุรูปร่างต่างๆจะมีไม่ได้เลย ถ้าไม่มีจักขุประสาทะซึ่งเป็นทางที่จะให้จิตเกิดขึ้นเห็น สำหรับทางหูนะคะแม้ว่าจิตเป็นสภาพรู้เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้ก็ต้องมีทางคือโสตประสาทรูปเป็นรูปที่สามารถกระทบเฉพาะเสียงจะไม่กระทบกับรูปอื่นเลยนอกจากเสียง เพราะฉะนั้นขณะใดที่ผู้ใดมีโสตประสาทะนะคะและก็มีเสียงกระทบขณะนั้นจิตก็เป็นสภาพที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งลักษณะของเสียง เวทนาเจตสิกที่เกิดร่วมกันก็จะมีความรู้สึก ในเสียงที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นทุกขณะเนี่ยค่ะเป็นธรรมะทั้งหมดเป็นจิตเป็นเจตสิกเป็นรูปไม่ใช่เราแต่ว่ามีความละเอียดที่เราจะต้องรู้ว่าวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะที่เรากล่าวว่าวินาทีเสี้ยววินาทีชั่วโมงหรือเหตุการณ์ใหญ่ๆแท้ที่จริงเพราะจิตเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปแล้วก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปสืบต่อตั้งแต่เกิดจนตายไม่ขาดจิตเลย เพราะฉะนั้นเราจึงมีคำที่ใช้ แสดงถึงว่าแม้ว่าเป็นเรื่องของจิตประเภทต่างๆแต่เมื่อไม่รู้ก็เป็นเราทั้งหมดเช่นเราหลับเราตื่นเราเห็นเราได้ยินเราคิด เราสุขเราทุกข์สภาพธรรมะที่มีทั้งหมดนี่ค่ะกลายเป็นเราด้วยความไม่รู้ แม้แต่รูปของเราตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้าความจริงรูปก็เป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นเพราะสมุฏฐานหนึ่งสมุฏฐานใดในสี่สมุฏฐาน คือรูปบางกลุ่มหรือบางกลาปะเพราะรูปนี่ก็จะเกิดตามลำพังรูปเดียวไม่ได้นะคะรูปบางกลุ่มเกิดขึ้นเพราะกรรมเป็นสมุฏฐานรูปบางกลุ่มเกิดขึ้นเพราะจิตเป็นสมุฏฐานรูปบางกลุ่มเกิดขึ้นเพราะอุตุความเย็นความร้อนเป็นสมุฏฐานรูปบางกลุ่มเกิดขึ้นเพราะอาหารเป็นสมุฏฐาน ที่ร่างกายของสัตว์บุคคลเนี่ยนะคะก็จะมีรูปที่เกิดจากสมุฏฐานครบทั้งสี่ แต่ไม่ใช่ว่ารูปหนึ่งมีสมุฏฐานสี่นะคะรูปใดเกิดจากสมุฏฐานใดก็เกิดจากสมุฏฐานนั้นแล้วก็ดับ เพราะฉะนั้นที่ตัวของเราเนื่องจากไม่รู้ก็ยึดถือหมดตาของเราหูของเรา ร่างกายของเราแต่ความจริงก็เป็นรูปรูปก็เป็นรูปนามก็เป็นนาม จิตก็เป็นจิตเจตสิกก็เป็นเจตสิก
แล้วเราจะรู้สภาพตรงนั้นได้ยังไงฮะ
ขณะนี้มีสิ่งที่ปรากฏทางตาถูกต้องไหมคะมีจริงๆเป็นเราหรือว่าเป็นเพียงสิ่งที่สามารถกระทบจักขุประสาทะแล้วปรากฏ
ครับ
คือการที่จะเรียนสัจธรรมนะคะความจริงของธรรมะซึ่งเป็นสภาวธรรมแต่ละอย่างมีลักษณะเฉพาะตนเฉพาะตนจนกระทั่งรู้ขึ้นถ้าไม่มีการตรัสรู้ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีใครสามารถจะแสดงสภาพธรรมะตามความเป็นจริงได้ แม้ว่าความเป็นจริงของธรรมะคืออย่างนี้ก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะไม่ใช่ไปทำอะไรให้เกิดขึ้น แต่รู้สิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งแล้วเกิด ถ้าไม่รู้ขณะใดขณะนั้นสิ่งนั้นก็เกิดแล้วดับแล้วทุกๆขณะไป
ครับก็ถามเรื่องเจตสิก ชีวิตินทรีย์กับชีวิตมันมันเหมือนกันหรือเปล่าครับ
ค่ะเป็นคำรวมของคำว่าอินทรียะกับชีวิตะนะคะซึ่งเรายังไม่ถึงแต่ให้ทราบว่าเป็นเจตสิกชนิดหนึ่งนะคะซึ่งเกิดพร้อมจิตและก็ดับพร้อมจิตเพราะว่าเจตสิกทั้งหมดเนี่ยค่ะเป็นสภาวธรรมซึ่งไม่เกิดที่อื่นเลยแต่อาศัยเกิดกับจิตหรือเกิดในจิตเกิดพร้อมจิตรู้อารมณ์เดียวกับจิตแล้วก็ดับพร้อมจิต
เรียนท่านอาจารย์นะคะอีกนิดนึงค่ะคนที่เป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยค่ะ คนเป็นปัญญาอ่อนนะคะ
ที่เรา
สภาพรู้เขาก็จะ ไม่เหมือนอย่างเรา
เวลาที่เราใช้คำว่าคนนะคะเพราะว่ามีจิตเจตสิกไม่ใช่มีแต่รูปใช่ไหมคะ และในภูมินี้ก็ต้องมีทั้งจิตเจตสิกรูปเรายังไม่เห็นคนซึ่งไม่มีรูปใช่ไหมคะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีทั้งจิตเจตสิกและรูปจึงชื่อว่าคน แต่ว่าอะไรจะหายไปที่ว่าถ้าไม่มีจักขุปสาทะจิตเห็นเกิดไม่ได้ ไม่มีโสตปสาทะจิตได้ยินก็เกิดไม่ได้แต่ว่าจิตก็หลากหลายตั้งแต่ปฏิสนธิขณะคือขณะแรกที่เกิด ซึ่งต่อไปเราก็จะพูดถึงนะคะแต่ให้ทราบว่าทุกอย่างเนี่ยค่ะ เป็นไปตามความเป็นจริงของสภาพธรรมะนั้นๆที่จะกล่าวว่าถึงแม้ไม่มีจักขุปสาทะก็เห็น ถูกหรือผิด จักขุวิญญาณเป็นจิตชนิดหนึ่งนะคะซึ่งเกิดขณะใดก็ทำหน้าที่รู้แจ้งสิ่งที่ปรากฏทางตา เพราะฉะนั้นคำจำกัดความมาจากการตรัสรู้การทรงแสดงทุกคำเห็นแจ้งสิ่งที่ปรากฏทางตา ไม่ใช่คิดนึกเราอาจจะคิดนึกได้แต่ขณะที่เรากำลังคิดถึงรูปหนึ่งรูปใดนะคะที่เราเคยเห็นขณะนั้นไม่ใช่จิตที่เห็นแจ้งสิ่งที่กำลังปรากฏทางตา เพราะฉะนั้นก็จึงเป็นความหลากหลายที่แสดงให้เห็นชัดว่าเมื่อพูดถึงจิตก็จะต้องพูดถึงจิตโดยละเอียดแต่ละประเภทไปไม่กล่าวรวมถ้ากล่าวรวมก็คนปัญญาอ่อนนะคะแต่ถ้ากล่าวถึงจิตต้องรู้เลยค่ะจิตชนิดนี้เกิดเมื่อไหร่ไม่ใช่เฉพาะคนปัญญาอ่อนนะคะ ปลามีจิตเห็นไหม หนอนมีจิตเห็นไหมแล้วแต่ค่ะเราพูดถึงจิตเราไม่ได้พูดถึงชื่อแต่เราพูดถึงสภาวธรรมซึ่งมีจริงแล้วก็เกิดขึ้นทำกิจนั้นๆตามลักษณะของสภาวธรรมนั้นๆ
ถ้าไม่มีสภาพของชีวิตินทรีย์ซึ่งจะทำให้จิตและเจตสิกนั้นนะครับดำรงอยู่หรือว่า ช่วยรักษาอยู่ชั่วอายุสั้นๆของจิตนั้นฮะจิตและเจตสิกก็เกิดไม่ได้ก็จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมชีวิตินทรีย์เนี่ยจึงจะต้องเป็นเจตสิกที่ต้องเกิดกับจิตทุกดวง เพราะว่าจิตแต่ละขณะที่เกิดขึ้นนะฮะจะต้องมีขณะที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปก็คือมีอายุของจิตและเจตสิกนั้นซึ่งสั้นมากแต่ที่ว่าสั้น ขนาดไหนนะครับแสนสั้นขนาดไหนก็จะต้องมีอายุอยู่ชั่วขณะซึ่งเป็นกิจเป็นหน้าที่ของชีวิตินทรีย์
คำว่าชีวิตตินทรีย์นะคะ มีคำว่าอินทรีย์ด้วย ก็คือเป็นสภาพธรรมะที่เป็นใหญ่ แล้วก็เป็นใหญ่ในการที่จะดำรงรักษาสภาพธรรมะอื่น ซึ่งเกิดร่วมกันนะคะ ให้ดำรงอยู่ตั้งแต่เกิดขึ้นแล้วก็ดำรงอยู่จนไปถึงขณะที่ดับอะค่ะ
สำหรับชีวิตตินทริยะนะครับ ถ้าศึกษาเนี่ยก็จะมีทั้งเป็นนามธรรมก็มี แล้วก็เป็นรูปธรรมก็มี ส่วนลักษณะที่เป็นนามก็คือโดยลักษณะอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ คือลักษณะของเจตสิกมีลักษณะที่แตกต่างกัน แล้วก็มีกิจที่ต่างกัน แต่นั้นชีวิตตินทริยะเจตสิกมีกิจคืออนุบาลรักษาให้จิตเจตสิกเนี่ยดำรงอยู่ ส่วนชีวิตตินทริยรูปก็เป็นรูปรูปหนึ่ง ซึ่งเกิดจากกรรมเท่านั้น ดังนั้นรูปที่เกิดจากกรรมทั้งหมดนะครับ ต้องมีชีวิตตินทริยรูป อนุบาลรักษารูปให้ดำรงอยู่เช่นเดียวกัน นะครับ นี่คือชีวิตตินทริย
ถ้าอย่างนั้นแล้วจะกล่าวได้ว่าในทุกขณะนี้จะมีทั้งชีวิตรูปและชีวิตนามตลอดไปหรือไงฮะ
ขณะที่เกิดชีวิตตินทรีย์นะครับ ที่เป็นนามเนี่ยเกิดขึ้น มีกิจคืออนุบาลรักษาจิตและเจตสิกที่เกิดพร้อมกันในขณะนั้น แล้วก็ต้องดับ คือขณะที่ยังไม่ดับเนี่ยก็อนุบาลรักษา ชีวิตตินทรียรูปเนี่ยก็เช่นเดียวกัน นะครับ เมื่อเกิดเนี่ยก็อนุบาลรักษา รูปที่เกิดพร้อมกันในขณะนั้นที่ยังไม่ดับ
เพราะฉะนั้นชีวิตรูปกับชีวิตนามก็มีปรากฏอยู่ในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ
ก็มีเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยนะครับ แล้วแต่ว่าจะปรากฏแก่บุคคลใด ก็คือแล้วแต่ว่าบุคคลใดที่จะทราบที่จะรู้ มีชีวิตตินทรีย์ขณะนั้นเป็นอารมณ์ แต่ว่าโดยปกติก็มีรูปเจ็ดรูปนะครับ เป็นโคจรรูป คือเป็นรูปที่เที่ยวไปของจิตนะครับ เจ็ดรูปนะครับ นั้นที่ท่านอาจารย์กล่าวในตอนต้น
ถ้าจะใช้คำว่าในขณะที่เราดำรงชีวิตอยู่ด้วยกรรมเนี่ยนะคะ เราก็จะไม่ขาดรูปที่เกิดจากกรรม ซึ่งจะต้องมีชีวิตตินระยะรูป เกิดร่วมด้วยในกลุ่มนั้นนะคะ แล้วก็อย่างเช่นจักขุปสาทะเนี่ยก็เป็นรูปที่เกิดจากกรรม เพราะฉะนั้นในขณะที่มีจิตเห็นเกิดขึ้น ก็เรียกว่า ขณะที่จิตเห็นเกิดขึ้นก็มีชีวิตตินระยะเจตสิกประกอบร่วมด้วย แล้วก็อาศัยจักขุปสาทะซึ่งเป็นรูปก็มีชีวิตตินระยะรูปด้วย เพราะฉะนั้นก็เรียกว่ามีทั้งชีวิตรูปและชีวิตนามประชุมรวมกันแล้วก็อาศัยกันเกิดขึ้นในแต่ละขณะที่ยังดำรงชีวิตอยู่
ค่ะก็เป็นเรื่องที่ละเอียดนะคะที่จะกล่าวถึงเจตสิก เพราะว่าขณะนี้ค่ะอย่างจิตเราก็พอจะเข้าใจ แต่ให้ทราบว่าเป็นปรมัตถธรรมคือสิ่งที่มีจริงเป็นจิตประเภทหนึ่งนะคะจิตไม่ว่าจะเป็นที่ไหนที่ไหนอย่างไรรู้อารมณ์อะไร ในรูปพรหมอรูปพรหมอย่างไรก็คือจิตและเจตสิกก็เป็นสภาพปรมัตถธรรมอีกอย่างหนึ่งซึ่งเกิดด้วยกัน นะคะแยกกันไม่ได้เลยและแต่ว่าจิตหนึ่งขณะเนี่ยค่ะจะมีเจตสิกเกิดร่วมด้วยเท่าไหร่ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดของจิตหนึ่งขณะที่เกิดขึ้นนะคะจะมีเจตสิกเกิดร่วมด้วยเจ็ดประเภท ซึ่งเมื่อกี้นี้มีคำถามเรื่องชีวิตตินเรียเจตสิกนะคะ ซึ่งต้องเกิดกับจิตทุกขณะ จิตไม่ใช่ก้อนกรวด ใช่ไหมคะ เป็นสภาพรู้ เพราะฉะนั้นสภาพรู้หรือธาตุรู้เนี่ยค่ะ ก็เป็นนามธรรมนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะบอกว่ามีชีวิตถ้าปราศจากจิตแล้วก็ตายไม่มีชีวิตนะคะ แต่ถ้าเราจะพูดถึงจิตลักษณะที่จะทำให้เห็นว่าเป็นสิ่งที่ต่างกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็เพราะเหตุว่ามีจิต แต่ถึงกระนั้นก็จะต้องมีเจตสิกที่เกิดร่วมด้วยนะคะ ซึ่งขาดไม่ได้เลยคือชีวิตตินดริยะเจตสิก เป็นเจตสิกที่เกิดกับจิตทุกขณะที่ทำหน้าที่หรือกิจของเจตสิกนี้ก็คืออนุบาลรักษานามธรรมที่เกิดร่วมกันทั้งหมดนะคะ ทั้งจิตและเจตสิกให้ดำรงอยู่ชั่วขณะที่ยังไม่ดับไป นี่ก็แสดงเห็นถึงสภาพธรรมะที่เรามองไม่เห็นเลยนะคะ จิตนี่เรามองไม่เห็นเลย เจตสิกเราก็มองไม่เห็นเลย แต่แม้กระนั้นพระผู้มีพระภาคผู้ทรงตรัสรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง ก็ทรงแสดงว่าขณะที่จิตเกิด ไม่ใช่มีแต่เวทนาเจตสิก ซึ่งรู้สึก ในอารมณ์นั้นเกิดร่วมด้วย ไม่ใช่มีแต่สัญญาเจตสิก ซึ่งจำในอารมณ์คือสิ่งที่จิตกำลังรู้ ไม่ใช่มีแต่เจตสิกอื่นๆ ซึ่งยังไม่ค่อยกล่าวถึงนะคะ รวมทั้งชีวิตตินริยะเจตสิกด้วย แสดงเห็นถึงสภาพที่ทรงชีวิตหรือมีชีวิต เพราะแม้นามธรรมก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตด้วยชีวิตตินริยะเจตสิก ซึ่งดำรงอนุบาลรักษาให้จิตนั้นดำรงอยู่ชั่วขณะที่ยังไม่ดับไป นี่คือลักษณะของชีวิตตินริยะเจตสิก ซึ่งเกิดกับจิตทุกขณะ สำหรับรูปนะคะ เฉพาะรูปซึ่งเกิดจากกรรมเท่านั้นค่ะ ที่มีชีวิตตินดริยะรูป เพราะฉะนั้นคำว่าชีวิตเนี่ยจะเห็นได้ว่า ทำให้สภาพธรรมะต่างกัน ระหว่างสิ่งที่มีชีวิตกับสิ่งที่ไม่มีชีวิต แม้นามธรรมก็ต้องเป็นสภาพที่ทรงชีวิตนะคะ ไม่ใช่ไม่มีชีวิตแล้วก็จะเป็นนามธรรมได้ แม้รูปธรรมบางรูปนะคะ ก็ต้องเป็นสภาพที่ทรงชีวิต เพราะฉะนั้นเวลาที่กรรมชรูปไม่เกิด เวลาที่จุติจิตดับ กรรมชรูปดับพร้อมกับจุติจิต รูปที่มีอยู่ ซึ่งเคยเป็นคนนั้นที่เรารู้จักนะคะ แม้เพียงชั่วขณะจิตเดียว ดูความรวดเร็วของจิตนะคะ จิตเกิดระดับเร็วมาก แต่ทันทีที่จุติจิตดับ ซึ่งก่อนจุติจิตเนี่ยค่ะ ก็จะมีจิตเกิดดับสืบต่อไปเรื่อยๆ แต่ไม่ใช่จุติ เพราะว่าจุติเนี่ยต้องเป็นจิตขณะสุดท้ายของชาติหนึ่ง ที่ทำกิจพ้นสภาพความเป็นบุคคลนั้นโดยสิ้นเชิง จะเป็นบุคคลนั้นต่อไปอีกไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเพียงชั่วจิตนี้ดับ รูปนั้นเป็นรูปที่ปราศจากชีวิต รูปทุกรูปนั้นไม่มีชีวิตตินดริยรูปเลย แต่ว่าในความทรงจำของเราซึ่งไม่ละเอียดนะคะ เราก็ยังมองเห็นว่าคนที่ตายเนี่ยบางทีเราไม่รู้หรอกว่าเขาตายเมื่อไหร่ ใช่ไหมคะ เพราะว่าจิตเกิดดับเร็วมาก และก็รูปก็ยังไม่ทันแข็ง ยังไม่ทันเปลี่ยนสภาพ เพราะฉะนั้นก็ด้วยความทรงจำเราไม่สามารถจะทรงจำถึงขณะนั้นได้ ว่าขณะที่พ้นสภาพความเป็นบุคคลนั้นแล้ว รูปนั้นไม่มีชีวิต เพราะว่าไม่มีชีวิตตินดริยรูปเกิดอีกเลย นี่ก็เป็นความละเอียดที่จะแสดงให้เห็นว่าระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยค่ะ เพราะชีวิตตินดริยรูป จึงทำให้รูปเป็นรูปที่ทรงชีวิต หรือมีชีวิตหรือดำรงชีวิต แต่ความจริงในกลาบหรือในกลุ่มของรูปแต่ละกลุ่มที่เกิดดับสืบต่อเร็วมาก และต้องเป็นกลุ่มของกรรมชรูปคือรูปที่เกิดเพราะกรรมเป็นสมุฏฐานด้วย ด้วยเหตุนี้นะคะ เมื่อหุ่นนะคะ หุ่นหญิงหุ่นชาย ตุ๊กตาต่างๆ มีชีวิตตินดริยรูปไหมคะ ไม่มี ตาก็เหมือนกันนะคะ รูปวาดบางรูปเหมือนรูปที่มีชีวิตมาก แต่ก็ไม่มีชีวิตตินดริยรูป เพราะเหตุว่าไม่ใช่รูปที่ทรงชีวิต ไม่ใช่รูปที่เกิดจากกรรม เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องของสภาวธรรมอย่างละเอียดนะคะ ทั้งนามธรรมและรูปธรรมที่แสดงให้เห็นว่าเมื่อมีสิ่งนี้เกิดขึ้น ผลก็คือว่าจะมีสัญญาความทรงจำที่หลากหลายในสิ่งที่มีชีวิตไม่มีชีวิต แต่ว่าลักษณะจริงๆของสภาวธรรมแต่ละอย่าง ถ้าเป็นชีวิตตินดริยะที่เป็นเจตสิก ก็อนุบาลรักษาสหชาตธรรม ธรรมะที่เกิดร่วมกันที่เป็นนามธรรมทั้งจิตและเจตสิก ให้ดำรงอยู่ชั่วขณะที่ยังไม่ดับไป และถ้าสำหรับเป็นรูปนะคะ ก็มีชีวิตตินดริยะรูป ซึ่งเป็นรูปที่เกิดจากกรรม ทำให้รูปนั้นต่างจากรูปอื่น เช่นหุ่นต่างๆนี่ก็เกิดจากอุตุเป็นสมุฏฐาน ไม่ได้เกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐาน ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ใช่ เพราะเหตุว่าไม่มีชีวิตตินดริยรูป
ขออนุญาตเสริมท่านอาจารย์ครับ สมมุติว่าเป็นแขนกันแล้วกันนะขาดลงไป วางอยู่กับถนนเนี่ย ขณะนั้นก็ไม่มีชีวิตรูปแล้วครับเพราะชีวิตรูปก็ดับไปแล้วก็มีเฉพาะอุตุชรูปเท่านั้น
กราบเรียนถามท่านอาจารย์ครับว่าคำว่ารู้แจ้งอารมณ์ในความหมายของจิตกับปัญญาที่รู้ตามความเป็นจริงนี้จะเหมือนกันหรือต่างกันยังไงในคำว่ารู้แจ้งอารมณ์ครับ
ค่ะ เพราะว่ามีคำที่ว่ารู้แจ้งด้วยวิญญาณ รู้แจ้งด้วยสัญญา รู้แจ้งด้วยปัญญา ปัญญาเป็นสภาพที่เห็นถูกเข้าใจถูก ไม่ใช่เป็นแต่เพียงสภาพที่เห็นแจ้งลักษณะของอารมณ์ เพราะว่าเด็กๆก็เห็นแจ้งลักษณะของอารมณ์ได้ ทุกคนที่มีตานะคะ และมีสิ่งที่ปรากฏ จิตเห็น เห็นแจ้งลักษณะของอารมณ์ บางคนก็อาจจะบอกว่าเขาเห็นไม่ชัด ใช่ไหมคะชัดหรือไม่ชัดอย่างไรอารมณ์ที่ไม่ชัดเพราะจิตกำลังรู้แจ้งจึงกล่าวว่าอารมณ์นั้นไม่ชัด มีลักษณะที่สามารถที่จะรู้แจ้งลักษณะของอารมณ์เท่านั้น แต่แจ้งที่นี่ไม่ได้หมายความว่าชัดอย่างที่ว่าบางคนก็อายุมากแล้วใช่ไหมคะตาก็เสื่อมมองอะไรก็ไม่ชัดและจะกล่าวว่าขณะนั้นน่ะจิตรู้แจ้งลักษณะของอารมณ์ที่ปรากฏหรือเปล่า ด้วยประการใดๆทั้งสิ้นอารมณ์จะปรากฏโดยความชัดหรือไม่ชัดก็ตามแต่จักขุวิญญาณคือจิตนั้นเป็นสภาพที่เห็นแจ้งความไม่ชัดของลักษณะของรูปที่ปรากฏด้วยคือตามความเป็นจริงในขณะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นจิตไม่ใช่ปัญญาเพราะว่าไม่ได้เห็นถูกต้องว่าขณะนั้นน่ะเป็นสภาพธรรมะซึ่งเมื่อลืมตาขึ้นสิ่งนี้ก็ปรากฏ ในลักษณะนี้พอหลับตาลงไปสิ่งที่ปรากฏก็เป็นอีกลักษณะหนึ่ง ก็มีแต่เพียงลักษณะของอารมณ์ต่างๆในวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยนะคะ จิตเป็นสภาพที่รู้ลักษณะนั้นจะใช้คำว่ารู้ลักษณะก็ได้หรือจะเจิมคำว่ารู้แจ้งเพราะว่าลักษณะนั้นอาจจะใกล้เคียงกันมากนะคะแต่จิตก็เป็นสภาพที่รู้แจ้งในลักษณะซึ่งแม้จะใกล้เคียงกันอย่างไรแต่จิตก็ยังเห็นความต่างได้นั่นคือเป็นแต่เพียงสภาพที่รู้ลักษณะของอารมณ์ แต่ปัญญาเป็นความเห็นถูกความเข้าใจถูกความรู้ถูกว่าสภาพธรรมะนั้นเป็นอย่างไรไม่ใช่ตัวตนอย่างไร มีลักษณะต่างกันอย่างไร นั่นก็เป็นปัญญาค่ะ
ขอต่อเรื่องที่ว่าจิตรู้จิตเห็นและสัญญามีหน้าที่จำ ที่เขาจำได้มั่งไม่ได้มั่งเป็นเฉพาะว่าสัญญามันเสื่อมไปหรือว่าประสาทส่วนใดส่วนหนึ่งเสื่อมครับผม